เชอรี่จัง
นะ ล้างเสร็จแล้ว เราก็ จัดแบ่งสรรปันส่วนนะครับผม เชือกละเข่งเท่าๆกันนะครับผม แบ่งสรรปันส่วนกันนะครับมันแก้ว คนละครึ่งครับกล้วยคนละ3 ถุง ข้าวโพดนะครับผม ข้าวโพด แล้วเราจะบรรจุใส่เข่งกันนะครับ แล้วเราก็จะ ออกเดินทางนะครับผม สอง ตะโพต้องหักครึ่งก่อนเนาะ พูด แล้วนะครับผม จัดสรรปันส่วนได้แล้วนะครับผมคนละเข่งเลยนะครับโพดกล้วย มันแก้วนะครับ แล้วเราก็จะ ยกใส่รถไปนะครับผม แล้วเราก็จะออกเดินทาง ไปหาคุณยายกัน เลยครับ โอ้ เตรียมพร้อม เตรียมพร้อมแล้ว อาบน้ำช้าง แต่งตัวค่อยไปนะครับผมเดินทางเกินครับครับผม เราก็จะกำลังจะออกไปหาคุณยาย บุญมานะครับ เชอรี่ตอนนี้ แต่งตัวสวยรอแล้วไปแล้วนะครับผม เบน เบน โอ้เบนเบนเบน พลขับพลขับ <laughs> พลขับพลขับ รีบเรื่องออกจากบ้านรีบเหลือเกิน เบน มาไปใช้นั่น <laughs> คนละทางยายอยู่ทางนี้ยาย <laughs> อยู่ทางนี้ ไป ยายอยู่ทางนี้ เล่นนู่นค่อยๆด้วย รอคอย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  เอ๊ะหอบดินขึ้นอย่างเนาะ โอ้จะทอนแสงจนไอ้นั่นเลย จอมืดเลยนะมองไม่เห็นนะไปไปไป จอ มาแล้ว พาไปหายาย ยายบุญมาโอ้ยแวะกินเลยด้วย มามามา ตกมาจากการทางออกไป ไปแล้วโค้งนี้ถึงแล้ว มาแล้วมาแล้วยาย ยายอยู่ไหน หนูรีบมาแล้ว มาก็ไวไว มาเบนมาว่าจะมุดป่าจะไหน เบนไป ถ่ายไม่เป็นหรอก นั่นเห็นวัวแล้ว เห็นวัวแล้วออกอาการ สะเดือด เบน ไปนู่น หามไปสองจุดหามไปสองจุดใกล้ใกล้กัน ผลไม้อ่ะ <laughs> ไป โอ้โหเสบียงยาย สับปะรดนี่มาใหม่บ่ เสบียงยาย สวัสดียาย โยกใหญ่เลยยาย
หมูให้ย่าน
<laughs> ยาย มาแล้วผลไม้ถอย ถอยเอาไว้ใกล้ๆกันเคียงใกล้ กินบักบุบับบุบับเลยยาย เฮ้อมาเฮ้อไปเดินเธอ หันมาเบนมามา มาเบนมา มา มานี่มาผลไม้นี่ทักทายยายยายกลัวนะ ยายตกใจบ้าบ้าบ้ามา เบนมา
ได้บูให้หรือว่าเรียนหนีบ่ให้อื่นมา บูออก
มาเบนมากินก่อนกินก่อนยายกินหมดเลยเด้ดิ ยายกินหมดเลยเด้นี่ ฮะฮะยายยายยาย ทักทายยายก่อน ยายไปหลายวัน เบนมาเบนมา มาเบน เบนของเธออยู่นี่เบน เบน มันดุมหาอะไร กินกัน กินไปกินจุดตรงๆนั่นแหละยายก็ไป หลายคำแล้วได้ ขอบพระคุณนะครับผมกราบขอบพระคุณ คุณแม่หมีนะครับผม คุณแม่โนเวมเบอร์นะครับสำหรับผลไม้ ให้มอบให้ เชอรี่กับยายบุญมานะครับผมกราบขอบพระคุณนะครับผม วันนี้มากินแล้วคู่กันเลยนะครับผม ยายยังไวเลยครับผมเคี้ยวบังเด้อยาย <laughs> เคี้ยวบังเด้อ เคี้ยวบ้างนะ ลมไม้อย่างดีเลยยาย ชายชอบอะไรชายชอบอะไรเย้ย <laughs> อร่อยไหมยาย จบจับจบจับเลยนะครับ อารมณ์ดีเลยยาย <laughs> หูกระพือใหญ่เลย ครับต่อนะครับผมโอ้คุณยายหมดก่อนนะครับผมคุณยายหมดก่อนเชอรี่เลย เดี๋ยวรอชุดใหญ่ด้วยคุณยายเดี๋ยวจัดมาหนักๆชุดใหญ่ ชุดนี้เรียกน้ำย่อยไปก่อน <laughs> โอ้โหคว่ำเข่งแล้วนะครับ เชอรี่กลัวยายเดี๋ยวยายโยกมาแล้วก็โยก
มันนึงโยกใส่ โยกไปญาติเขาเลยเชอรี่ขาออกมันนึง ไม่ไปได้เนี่ย ญาติเขาได้บาดเนี่ย
ยายกินด้วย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 แบ่งยายกินด้วยโอ้ยายยายให้ยายกินด้วยยายกินด้วย อย่าแย่งกันเด้ออย่าแย่งกันเด้อเละหมดแล้วโอ้ เอาว่าความแล้วความแล้วยาย ยายความแล้ว รีตามรีตามแบ่งกันแบ่งกัน โอ้โห
เลี้ยงกินนี่
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง มา รีบมาเรียก กล้วยที่มันจะเละ กล้วยเละตามไปอีกแล้ว
นี่ พระ
ตามไปอีกแล้ว
นี่แม่อยู่นี่แม่
อะไรยาย ยายนานๆจะได้กินเอายายกิน
เดี๋ยวนี้ ทางเอา ลงมาดูปีนึงอยู่ให้ชีวิต
กินก็จะโยกสิจ้ากินแล้วก็นิ่งสิจ้า อย่ารีบมานี่มาจะไปไหนเธออยู่นี่แหละ เอา อยู่กับยายก่อน
ไม่เสียบยังในตะกร้าตะล่าง
โอ้เละหมดเลยยายเออยาย ยายเล่นมุมมามเลย ยายเออยาย
กินนะเขาเบิดจะมากินคนตัวของ
ดักก่อนสลัด
ดักไว้ก่อน
สลัด <laughs> บอบอบอ นี่ มันจะเอารถ เล็กชนรถใหญ่ไม่ได้ เอาตามเอายายเอาไปก่อนแล้ว เบาเบาเบา โอ้จะไปทูต้นไม้เด้อโบโบโบเด้อจ้าโบ อ้าว ทักทายคุณยายจ๋า เชอรี่มาหายายฮะ ยาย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 หน้าผากไม่ได้นะหน้าผากไม่ได้นะ นางฟ้า นางฟ้าคนล่วงเลยนะ มา ด้านข้างพอได้นะ ด้านข้างก็เอาไป โอ้โห พลวันพลวัน เอา
มันได้ก่อน
ยายจ๋ายาย ไปมา งอนยายเดินกลับบ้านเฉย เฮ้ยว่าแล้ว ว่าแล้ว โอ้ยายขี้คุณยายก็ปกติดีตัวนี่ ดูแข็งแรงอยู่ตัวนี้ ขายายนี่เป็นหลายก้อนด้วย
สีดำ
อิชลี่ กำลังจะปกติยายเนาะ
กินใหม่กินใหม่
กินไม้เปลือกไม้เนี่ยยังเนี่ยก็ อาหารจำเจไม่ไหวแล้ว
ตามันกิน บ่อยาก
ขอบพระคุณนะครับผมกราบขอบพระคุณอีกครั้งนะครับผมสำหรับ ผลไม้นะครับผมคุณแม่โนเวมเบอร์คุณแม่หมีนะครับผมกราบขอบพระคุณนะครับ สำหรับทริป ทานผลไม้ร่วมกับ คุณแม่ บุญมานะครับผม ขอให้ท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับผมคุณแม่หมีนะครับผมธุรกิจหน้าที่การงานก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะครับผม ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผมอย่าเจ็บอย่าป่วยนะครับผม ขอให้พบเจอแต่สิ่งดีๆเรื่องดีๆตลอดปีตลอดไปนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับผม
ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดปุ่มขอบคุณ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเชอรี่จังด้วยนะคะ